อินเตอร์เนาะ
เจ้า
นะครับ เข้าใจครับ เพราะว่ากรรมการเปิ้นผ่อระยะเวลาที่กำลังเตรียมความพร้อมเนาะ
หมวดนี้นะเจ้า สาวไตยวนก็ดีเป๋น ไตเขินก็ดีเป๋น ม้งก็ดีเป๋น เป๋นทุกสิ่งทุกอย่าง อ๋อ เป๋นหื้อเธอหมดแล้ว เป๋นแม่เฮือนตวยเน่อว่ะ พร้อมหรือยังคะ ขอเสียงกองเชียร์หมวด 2 จิมเจ้า
โอ้ หมวด 2 มันแน่เฮ้ย เข้าแถวคนละฟากเฮ้ย ถ้ายังมีทีเด็ดอยู่เนาะ
เออ รุ่นนี้เปิ้นเป๋นสาวนะเจ้า
โอ้ นี่สาวถ้าอย่าหลายนะแก
สาวละน้อยอะ
สาวเหลือน้อย เอา หมวด 2 พร้อมก่อ
พร้อมหรือยังคะ
หมวด 2 พร้อมก่อ พร้อมแน่นอนนะ พร้อมแล้วก็ไป ออกหมวด 2 ขึ้นมาสองสายครับ สายซ้ายกับสายขวา มาแล้วก็เข้าแถวเป็นสองแถว
แซ่บ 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 ถึงเผ็ดถึงแซ่บ แซ่บเข้าถึงทรวง แซ่บ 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 ถึงเผ็ดถึงแซ่บ แซ่บเข้าถึงทรวง ตำไทยตำลาวหายห่วง ตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายดวง เฮ้ย แซ่บอีหลี
เปิ้นมีการเอาหมวก
ตำบักหุ่ง
มือไปทางหลังตัวเองนะครับ โอ้ นะครับ
บัดนี้ขว้างสากมาหาพิธีกรกับกรรมการนะ รถโฮงงานบ่ได้หอมมาเตื้อ
บีบบักนาวใส่ น้ำลายเริ่มไหล กลิ่นหอม
เปิ้นแบ่งไปสองชุดครับพี่น้องครับ
ลงหนึ่งบ่วง ก็เอาตอนตวง บ่วงหนึ่งคน
ชุดแรกสร้างความปั่นป่วนให้กับกรรมการด้านหน้า ชุดที่สองก็มาต๋ามอยู่หลังเพ่ เอาละ กรรมการสามคนก่ำลังแบ่งกั๋นผ่อ
เออ จะได้ละ
มันเผ็ดเนี่ยเว้ย เนาะ แซ่บ เด็กน้อยเอาน้ำมาเนี่ย แซ่บ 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 ถึงเผ็ดถึงแซ่บ แซ่บเข้าถึงทรวง แซ่บ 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 ถึงเผ็ดถึงแซ่บ
เมียป้ออาจ๋ารย์อย่ามาเน็ต
ตำไทยตำลาวหายห่วง ตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายดวง เว้ย
มีทีเด็ดออกคือเบิร์ดอีกแม่เฮ้ย ตำส้มอินเตอร์
ส้มตำตำราอีสาน ชื่อเสียงสะท้านไปทั่วธานีน่าน ส้มตำตำ
เดี๋ยวรบกวน อสม. ฮ้องรถโฮงงานหื้อกำนะเจ้า
ยาดมยาหม่องยาหอมเตรียมไว้กำนะครับ รายการนี้อาจจะมีหน้ามืด เพราะว่าสวกสากขนาดครับพี่น้องครับ
อร่อยดี ปูดองของคู่กัน ปูดองและเป็นของคู่กัน ทองใส่บ่เปิ้นและเข้ากันดีดี
เจ้าหูแรก เจ้าหูแรก นุชรี เจ้าหูแรก เอ๊ะ ระวังฮะ กระตังลูกมาไหนแซบเหลือกัน
อี่แม่บ่จ้งสากขึ้นไปอากาศกาโชว์ลีลา ผมกลัวไปโต้ท้องนะครับ อี่แม่ ถ้าบ่จ๋ำเป๋นบ่ต้องควงก็ได้เด้อ แม่ต้องมั่นใจนะ เออ เอาเลย เลย เลย เอาเลย เลย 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 เกือบดีแล้วแม่ เกือบดีแล้ว คะแนนมาละ คะแนนใกล้มาละ
ทีมนี้เล่นของนะจ๊ะไอ้ เอาเมียป้ออาจ๋ารย์มาเต้น
อ๋อ เมื่อควงสากแล้ว โจ้งโคกขึ้นไปแล้ว โป๊ก โจ้งโคกเข้าไปในอากาศ เฮ้ย นี่ก่ะ เนี่ย เน็ตอยู่ เน็ตอยู่ คะแนนจะได้จ๋นๆ โจ้งนะแม่เฮ้ย
คือทอดมันพวกนี่ปวดหัวเข่าลูก ลูกเออ
บึดปวดแขนมาต้องมาโต้ษดีเจน้อยเด้อ บ่เกี่ยวกั๋นนะ
เฮ้ย
โอ้ ตำส้มอินเตอร์นะครับ
เจ้า